สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ มาดูกันว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยส่งข้อความหาคุณได้ เขาจะส่งข้อความหาคุณว่าอะไรบ้างนะคะ กองที่หนึ่งเป็น I love you นะคะ กองที่สองสรังเฮ กองที่สามเตียโม กองสุดท้ายฉันรักเธอนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ เริ่มเลยกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งหรือว่าคนที่เลือกการ์ดใบนี้ I love you นะคะ มาดูกันว่า เขาอยากบอกคุณว่าอะไร อยากเป็น Sugar Daddy ให้เธอ เรายุ่งเรื่องงาน มีเรื่องส่วนตัวให้ต้องคิด unblock นะคะ ก็คืออยากคุยกันนั่นเองนะคะ กินเด็กเป็นอมตะ เฮ้ยมาว่ะสองใบนี้มาคู่กันเลย อ่ะแปลว่ามีคนอายุต่างกันนั่นเองนะคะ ประมาณนี้สำหรับคนที่เลือก I love you นะคะ ไปต่อที่สรังเฮนะคะสรังเฮเขาอยากบอกคุณว่า เราไม่เคยอยากเลิก แต่เธอทำให้เราต้องเลิก Good night หลับฝันดีนะ เป็นเธอน่ะดีแล้วไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น อยากเจอเธอเร็วๆอ้าวประมาณนี้นะคะ โอเค ไปต่อที่เพื่อนๆที่เลือกกองที่สามหรือคนที่เลือกการ์ด Ti amo นะคะ Ti amo Ti amo เขาอยากบอกคุณว่า เรายินดีกับความสำเร็จและทุกๆความสุขของเธอเสมอ เธอที่เราเลือกเงียบเพราะมันง่ายกว่าการบอกว่าไม่รักอขอโทษนะ แต่เรารู้สึกรำคาญจริงๆ เก็บทุกอย่างไว้ในความทรงจำนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ ไปต่อนะคะ อ่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองที่สี่หรือคนที่เลือกฉันรักเธอนะคะ ดูซิว่าเขาอยากบอกคุณว่าอะไร เขาอยากบอกว่า you are the one and only เธอคือหนึ่งเดียวในหัวใจ เรารักอิสระและแฮปปี้กับความโสดตอนนี้ เรายังไม่อยากคบใครจริงจังตอนนี้ เรารอเธอโสดอยู่นะ อะ ยังไงคะ โอเค ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ